ผู้ชายอีโก้สูงจะยอมผู้หญิงแบบนี้ครับ ลักษณะของผู้ชายอีโก้สูงมีอะไรบ้าง อย่างแรกไม่ยอมฟังเรา อย่างที่สองไม่เชื่อใจเรา อย่างที่สามความคิดตัวเองเป็นใหญ่ ใครเคยเจอแบบนี้บ้าง อีโก้เนี่ยเท่ากับอคติครับ เราจะต้องใช้ความถูกใจเข้าไปกระแทกครับ ข้อแรกนะครับ อย่าตำหนิบวกพูดตรง บวกพูดแรง เขาไม่ชอบ เพราะว่ามันรู้สึกว่าเหมือนเขาโดนต่อว่าพูด soft ๆหวานๆครับกับเขาอ่ะอย่างเช่น มันต้องชมก่อนคุณค่อยสอดแทรกในสิ่งที่คุณต้องการแล้วสุดท้ายก็ปิดด้วยคำชมอีกทีครับ แค่นี้แหละก็ยอมแล้ว ข้อสองครับโชว์ความพึ่งพาตัวเองได้ อันนี้เป็นอีโก้สำหรับเคสที่คุณต้องพึ่งพาเขา เมื่อคุณโชว์ power ของตัวเอง ความเก่งของตัวเอง พึ่งพาตัวเองได้ อย่างเช่น มีแหล่งรายได้เป็นของตัวเอง หรือบางคนถ้าไม่ได้ทำงานทำเงินโชว์ passion ของคุณครับถ้าคุณยกระดับตัวเองขึ้นมา พึ่งพาตัวเองได้ มีความภาคภูมิใจในตัวเอง เขาจะลดอีโก้ของเขาเองโดยอัตโนมัติครับ จากเดิมที่เขามองคุณเป็นภาระครับ มันจะเปลี่ยนกลายเป็นภูมิใจครับ ใครอยากได้แบบฉบับเต็มนะครับ ไปฟัง audiobook ชุดนี้ หนังสือเสียง เจ็ด กฎปลดล็อกแฟนอีโก้ มันจะมีอยู่ เจ็ด กฎที่เอาไว้ปลดล็อกแฟนอีโก้นะครับ ศาสตร์แห่งการลดอีโก้ผู้ชายครับ ให้กลายเป็นทาสรักนะครับ ได้รวบรวมอยู่ในนี้ทั้งหมดแล้ว พิเศษมากๆนะครับ ปกติราคา แปดพันเก้าร้อย ผมให้แค่ ห้า คนแรกนะ ราคาเหลือเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ